ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม BIKERINSPIRE วันนี้เราจะมาพูดถึง PKM ปืนกลเบาแบบสากลจากรัสเซียตัวนี้กันครับ เริ่มกันเลย PKM ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นปืนกลประจำกองพลที่ทนทาน น้ำหนักเบากว่าแบบก่อนหน้า และใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมหนักๆทางกายภาพที่เห็นได้ชัดคือโครงสร้างตัวถังที่เป็นโลหะขึ้นรูปแข็งแรง ไกเกอร์แบบกลไกเรียบง่ายมีรางยึดขาตั้งด้านล่าง และช่องใส่แผงใส่อลูมิเนียมสำหรับปรับกล้องเล็ง ปลอกปืนและลำกล้องออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดี ส่วนด้ามจับกับท้ายปืนออกแบบเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายและการยิงต่อเนื่อง ด้านภายใน PKM ใช้กลไกก๊าซแบบปรับได้ไม่ซับซ้อน ระบบป้อนกระสุนเป็นแบบสายพานผูก link belt ทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้นาน ส่วนกลไกการยิงถูกออกแบบให้ทนต่อคราบเขม่าระดับสูง ชิ้นส่วนเคลื่อนไหวสำคัญทำจากเหล็กกล้าที่ผ่านการชุบแข็งและการกลึงที่แม่นยำ ทำให้การบำรุงรักษาง่ายและการถอดประกอบทำได้เร็วเมื่อเทียบกับปืนกลหนักรุ่นเก่าๆภายในยังมีระบบลดแรงถอยที่ช่วยให้การยิงชุดต่อเนื่องควบคุมได้ดีขึ้น ประสิทธิภาพของ PKM อยู่ในระดับสูงเมื่อพิจารณาน้ำหนักต่อกำลังยิง มันใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบสี่ มิลลิเมตร อาร์ ซึ่งมีแรงทะลุและระยะทำการที่เหมาะสมกับปืนกลสนับสนุน การยิงต่อเนื่องสามารถทำความเร็วรอบได้หลายร้อยนัดต่อนาที ขึ้นอยู่กับการระบายความร้อนและการป้อนกระสุน ในแง่ความแม่นยำเมื่อวางบนขาตั้ง PKM ให้การกดดันและการควบคุมละติจูดได้ดีสำหรับการยิงระยะกลาง ถึงไกลส่วนความน่าเชื่อถือ PKM โชว์ความทนทานสูงในสภาพอากาศหนาวจัด ฝุ่นทรายหรือโคลน สาเหตุหนึ่งที่มันถูกใช้งานในกองกำลังหลายประเทศทั่วโลก ในเชิงการใช้งานจริง PKM เหมาะกับบทบาทเป็นอาวุธสนับสนุนหน่วยราบและป้องกันการเข้าทำของศัตรู ระบบที่ไม่ซับซ้อนช่วยลดเวลาซ่อมบำรุงและอำนวยความสะดวกในการฝึกใช้งาน ข้อจำกัดคือขนาดและน้ำหนักยังคงมากเมื่อเทียบกับปืนกลเบารุ่นใหม่ แต่ประสิทธิภาพต่อพลังยิงยังคงแข็งแกร่ง สรุปแล้ว PKM เป็นปืนกลที่สมดุลระหว่างความทนทาน ความเรียบง่ายในการบำรุงรักษาและพลังการยิงเหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการอาวุธสนับสนุนระยะไกลและการใช้งานต่อเนื่อง หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ